กลายเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในช่วงนี้ก็ว่าได้นะคะสำหรับกำนันนกหรือว่านายประวินจันทร์คล้ายค่ะซึ่งนอกจากตอนนี้จะตกเป็นผู้ต้องหาคดีที่เกี่ยวพันกับการยิงสารวัตรทางหลวงจนทำให้เสียชีวิตแล้วนะคะอีกหนึ่งสิ่งที่สร้างความฮือฮาแล้วก็เกิดคำถามในสังคมขณะนี้นั่นก็คือในเรื่องของความร่ำรวยที่เรียกว่าเข้าขั้นเศรษฐีรายได้พันล้านก็ว่าได้ค่ะหลายๆคนเนี่ยเกิดคำถามว่าเอ๊ะกำนันเงินเดือนเป็นแค่ 15,000 บาททำอะไรทำไมถึงร่ำรวยขนาดนี้ไม่เพียงแต่ร่ำรวยเท่านั้นนะคะยังเรียกว่ามากด้วยบารมีที่สามารถดึงดูดคนมีสีให้วิ่งเข้าหาเป็นจำนวนมากค่ะจากคำถามนี้นะคะพอไปตรวจสอบในเรื่องของข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะจะพบว่ากำนันนกนั้นเปิดบริษัทที่ชื่อว่าปรวีกนกก่อสร้างจำกัดค่ะดำเนินธุรกิจการก่อสร้างอาคารที่ไม่ใช่ที่พักอาศัยประกอบกิจการรับเหมาก่อสร้างซึ่งกำนันนกเป็นกรรมการเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นทุนจดทะเบียนในวันที่ 9 กันยายน ปีพ.ศ. 2552 จำนวน 30 ล้านบาทงบกำไรขาดทุนล่าสุดของปีงบประมาณการเงิน 2561 ถึง 2565 พบว่ามีรายได้รวมๆแล้วกว่า 826 ล้านบาทมีกำไรประมาณ 29 ล้านบาทค่ะซึ่งนอกจากนี้นะคะก็ยังพบว่ากำนันนกนั้นเป็นหนึ่งในกรรมการบริษัทปพัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างจำกัดที่ทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างผลิตและจำหน่ายยางแอสฟัลติกคอนกรีตโดยจดทะเบียนวันที่ 14 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2556 จำนวน 100 ล้านบาทนี่จึงเป็นที่มาว่ากำนันอายุเพียงแค่ 35 ปีทำไมถึงรวยระดับพันล้านขนาดนี้ค่ะซึ่งจะบอกว่าจากภาพถ่ายที่ปรากฏสู่สายตาโลกออนไลน์ของกำนันนกนั้นจะพบว่าไลฟ์สไตล์ไม่ธรรมดาเรียกว่าระดับ high-end ก็ว่าได้โดยวันที่เจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่บุกค้นรถคันแรกที่สะดุดตานั่นก็คือรถหรูเบนลี่รุ่นเบเทก้าไฮบริดปี 2020 ซึ่งเป็นรถ SUV สุดหรูสัญชาติอังกฤษจนได้รับฉายาว่าคฤหาสน์เคลื่อนที่ซึ่งคนในแวดวงรถยนต์บอกว่าคนที่จะครอบครองเจ้าเบนลี่เบเทก้าไฮบริดได้จะต้องมีสถานะที่เรียกว่ามหาเศรษฐีไม่ใช่แค่รวยธรรมดาเท่านั้นค่ะโดยสเปคของเจ้ารถหรูคันนี้นะคะจะบอกว่าวิ่งโดยมอเตอร์ไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวประมาณ 40 กิโลเมตรโดยพลังงานที่ใช้ขับเคลื่อนเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จ 3.0 ลิตร V6 ที่ให้กำลัง 455 แรงม้าทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลัง 126 แรงม้ารวมกันมีกำลังรวม 581 แรงม้าค่ะสามารถทำความเร็วได้ตั้งแต่ 0 ถึง 100 กิโลเมตรในเวลาเพียงแค่ 5.5 วินาทีเท่านั้นและมีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 260 กิโลเมตรต่อชั่วโมงราคาในเมืองไทยเนี่ยเริ่มตั้งแต่ 11 จนถึง 13 ล้านบาทแล้วแต่ออปชั่นซึ่งจากข้อมูลพบว่ากำนันนกได้ครอบครองรถคันนี้ตั้งแต่ปี 2563 ซึ่งนอกจากนี้นะคะภายในบ้านยังทำโชว์รูมหรูติดแอร์ให้กับรถโดยเฉพาะซึ่งนอกจากรถหรูแล้วการแต่งกายของกำนันนกนั้นก็ไม่ธรรมดาค่ะมีเสื้อผ้าแบรนด์เนมหลายยี่ห้อซึ่งหนึ่งในนั้นที่ถูกพูดถึงก็คือภาพที่กำนันนกสวมใส่หมวกแบบวินเทจทรง flat cap ซึ่งใบที่กำนันนกสวมใส่นั้นเป็นของแบรนด์ดังเบอร์เบอรี่ราคาใบละประมาณ 12,849 บาท และอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้ของผู้กว้างขวางหรือว่าผู้ที่มากด้วยบารมี นั่นก็คือพระเครื่องคู่ใจค่ะ ซึ่งกำนันนกเลือกบูชาเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง ซึ่งราคาเช่าหาบูชาในแวดวงพระเครื่องนั้นบอกว่าองค์ที่กำนันนกแขวนอยู่ราคาหลายแสนบาทค่ะ